Malaysia Airlines หนึ่งในสายการบินประจำชาติของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและภาพลักษณ์อันสง่างาม ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกของเครื่องบินที่โดดเด่น หรือบรรยากาศภายในที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมมาเลเซียได้อย่างลึกซึ้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของสายการบิน Malaysia Airlines ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงประสบการณ์ภายในห้องโดยสาร พร้อมวิเคราะห์รายละเอียดทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความพิถีพิถันที่สายการบินนี้นำเสนอแก่ผู้โดยสาร เริ่มจากด้านนอกของเครื่องบินกันก่อน โทนสีของ Malaysia Airlines โดดเด่นด้วยสีขาวเป็นหลัก ตัดกับสัญลักษณ์รูปว่าวปลากัดหรือว่าวบูแลน ซึ่งถือเป็นศิลปะพื้นเมืองของมาเลเซีย ถูกวาดอย่างสง่างามด้วยลายเส้นโค้งสีแดงและน้ำเงิน ตรงบริเวณหางเครื่องบินและบริเวณใต้หน้าต่าง เป็นดีไซน์ที่สื่อถึงความเคลื่อนไหวและความเป็นเอกลักษณ์แบบมาเล เมื่อเครื่องบินจอดอยู่ที่สนามบิน คุณจะสามารถจำแนกเครื่องของ Malaysia Airlines ได้ทันทีด้วยลวดลายที่เฉียบคมแต่เรียบหรูนี้ เครื่องบินหลักที่สายการบินมาเลเซียใช้ในปัจจุบันประกอบไปด้วยเครื่องบินหลากหลายรุ่น เช่น Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย Airbus เอ สามร้อยสามสิบ สามร้อย และ Boeing เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดถึงแปดร้อย ลำตัวของเครื่องบินแต่ละรุ่นจะมีขนาดและการออกแบบที่เหมาะกับระยะทางและประเภทของเส้นทางการบิน สำหรับ เอ สามร้อยห้าสิบ นั้นออกแบบเพื่อเส้นทางบินระยะไกล เช่นกัวลาลัมเปอร์ลอนดอน หรือกัวลาลัมเปอร์โตเกียว ตัวเครื่องมีรูปลักษณ์ทันสมัยด้วยวัสดุคอมโพสิตที่น้ำหนักเบา พร้อมระบบลดเสียงรบกวนจากภายนอก ซึ่งช่วยเสริมให้การเดินทางเงียบและสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อมองใกล้ๆคุณจะพบว่าแม้กระทั่งรายละเอียดอย่างหน้าต่าง ปีกเครื่องยนต์และช่องลำเลียงสัมภาระก็ได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน ฝาปิดช่องสัมภาระทาสีอย่างกลมกลืนกับตัวลำ และมีการติดโลโก้เล็กๆบ่งบอกถึงความใส่ใจในรายละเอียด แผงปีกและหัวเครื่องถูกออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ ลดแรงต้านและประหยัดพลังงานช่วยให้ Malaysia Airlines เป็นหนึ่งในสายการบินที่มีประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิงที่ดีอีกด้วย ไฟเลดที่ติดบริเวณขอบปีกและทางเข้าเครื่องบินก็ไม่ได้มีไว้แค่เรื่องความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะในเที่ยวบินเวลากลางคืน เมื่อเครื่องจอดรอรับผู้โดยสารที่เกต แสงไฟที่ส่องจากตัวเครื่องจะสะท้อนความหรูหราแบบเรียบง่าย ซึ่งเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของสายการบินนี้ ตอนนี้เรามาสำรวจภายในของเครื่องบินกันบ้าง ภายในห้องโดยสารของ Malaysia Airlines แบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักคือ Economy Class Business Class และบนเครื่องบางรุ่นจะมี First Class หรือที่เรียกว่า Business Suite ซึ่งเป็นการพัฒนาขั้นสูงสุดของที่นั่งธุรกิจเดิม ในชั้น Economy สิ่งที่สะดุดตาคือเบาะนั่งที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่สบาย มีระยะห่างระหว่างเบาะประมาณ สามสิบสอง นิ้วซึ่งมากกว่ามาตรฐานของสายการบินหลายแห่ง เบาะสามารถปรับเอนได้พอเหมาะมีที่รองศีรษะที่ปรับได้เพื่อรองรับคอขณะหลับ และแต่ละที่นั่งจะมีหน้าจอความบันเทิงแบบสัมผัสส่วนตัวขนาดประมาณ สิบเอ็ด นิ้วให้บริการมีภาพยนตร์เพลงและรายการทีวีหลากหลายพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพา สายการบินยังให้ความสำคัญกับอาหารบนเครื่อง ถึงแม้จะเป็นชั้น Economy ผู้โดยสารก็จะได้รับอาหารร้อนหนึ่งมื้อพร้อมของหวานและเครื่องดื่ม ซึ่งสามารถเลือกได้จากเมนูที่หลากหลาย รวมถึงเมนูฮาลาลมังสวิรัติหรือเจโดยสามารถแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าได้ อาหารเสิร์ฟในกล่องที่ตกแต่งอย่างมีรสนิยม พร้อมด้วยภาชนะที่สามารถย่อยสลายได้ เป็นอีกหนึ่งความพยายามของ Malaysia Airlines ในการรักษาสิ่งแวดล้อม ในชั้น Business Class ความรู้สึกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เบาะที่นั่งมีลักษณะเป็นแบบ Lie Flat ที่สามารถปรับเอนได้จนเป็นเตียงราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมหมอนนุ่มและผ้าห่มระดับโรงแรม เบาะถูกจัดวางในรูปแบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือ สอง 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 ขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่องบินเพื่อให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถเข้าถึงทางเดินได้อย่างสะดวก หน้าจอบันเทิงในชั้นนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ประมาณ สิบแปด นิ้วพร้อมหูฟังตัดเสียงรบกวน เมนูอาหารใน Business Class ถูกพัฒนาโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญในประเทศมาเลเซีย มีรายการอาหารให้เลือกหลากหลายตั้งแต่อาหารพื้นบ้าน เช่นนาซีเลอมักไปจนถึงอาหารนานาชาติ เช่นพาสต้าราดซอสเห็ดหรือปลาแซลมอนย่างเสิร์ฟคู่กับมันบอดไวท์ทรัฟเฟิล บริการเสิร์ฟด้วยจานเซรามิกแก้วไวน์คุณภาพและชุดช้อนส้อมโลหะระดับพรีเมียม เพิ่มความรู้สึกเหมือนได้นั่งรับประทานอาหารในภัตตาคารบนอากาศ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนกล่าวถึงคือ Business Suite ที่มีให้บริการเฉพาะบน เอ สามร้อยห้าสิบ และ เอ สามร้อยสามสิบ ซึ่งแต่ละที่นั่งเป็นแบบห้องส่วนตัว มีประตูเลื่อนปิดได้พร้อมหน้าต่างขนาดใหญ่ เบาะกว้างเป็นพิเศษและมีพื้นที่ทำงานพร้อมโต๊ะขนาดใหญ่ ระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบรวมถึงบริการผู้ช่วยส่วนตัวตลอดเที่ยวบิน เป็นประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราเทียบเท่า First Class ของสายการบินตะวันตก ภายในห้องโดยสารทั้งลำมีการใช้โทนสีฟ้า น้ำเงินและเบจซึ่งให้ความรู้สึกสงบเรียบหรูและสะท้อนถึงธรรมชาติของทะเลและท้องฟ้า พร้อมกับลวดลายเล็กๆบนผ้าม่านและพรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะพื้นบ้านมาเล แสงไฟเลดภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามช่วงเวลาบิน เช่นสีส้มอ่อนในช่วงพระอาทิตย์ตกหรือโหมด Mood Lighting สำหรับช่วยให้ผู้โดยสารปรับเวลานอนได้สะดวกในเที่ยวบินระยะไกล ห้องน้ำบนเครื่องของ Malaysia Airlines ก็ได้รับการดูแลอย่างใส่ใจมีสบู่ล้างมือแบบออร์แกนิกน้ำหอมปรับอากาศและอุปกรณ์พื้นฐานอย่างครบถ้วน บนเที่ยวบินระยะไกลจะมีชุด Amenity Kit ที่ประกอบด้วยถุงเท้าที่ปิดตาแปรงสีฟันและครีมทาผิวจากแบรนด์ชั้นนำ ระบบความบันเทิงบนเครื่องถือว่าทันสมัยและมีเนื้อหาครบครัน ทั้งภาพยนตร์ใหม่ซีรีส์เอเชีย เพลงพื้นเมืองรายการสารคดี และช่องสำหรับเด็กหน้าจอสามารถควบคุมได้ง่ายมีภาษาหลักให้เลือกหลากหลายพร้อมซับไตเติลและระบบเชื่อมต่อหูฟังแบบแจ็คและบลูทูธ ที่สำคัญคือพนักงานต้อนรับบนเครื่องของ Malaysia Airlines ซึ่งได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดี มีความอ่อนน้อมใส่ใจและพร้อมให้บริการเสมอไม่ว่าคุณจะนั่งในชั้นใดพนักงานจะทักทายคุณด้วยรอยยิ้มและคำว่า Selamat datang ซึ่งแปลว่า ยินดีต้อนรับ ในภาษามาเลเสริมให้การเดินทางรู้สึกอบอุ่นเป็นพิเศษ แม้แต่การขึ้นและลงเครื่องก็ได้รับการจัดการอย่างดี Malaysia Airlines ใช้ระบบขึ้นเครื่องแบบเรียงลำดับตามชั้นที่นั่งและเลขที่นั่งเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย พร้อมพนักงานประจำประตูที่พูดได้หลายภาษา และมีการอธิบายขั้นตอนอย่างชัดเจน สำหรับความปลอดภัย Malaysia Airlines ผ่านมาตรฐานจาก ไอ เอ ที เอ และหน่วยงานความปลอดภัยทางการบินนานาชาติ เครื่องบินทุกลำได้รับการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีระบบเฝ้าติดตามสภาพอากาศและเส้นทางแบบเรียลไทม์ รวมถึงการฝึกซ้อมรับมือฉุกเฉินทั้งในห้องนักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ทั้งหมดนี้ทำให้ Malaysia Airlines เป็นสายการบินที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม ความทันสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามหรือภายในที่อบอุ่นน่าประทับใจ หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์การบินที่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการสัมผัสวัฒนธรรมมาเลเซียในอากาศ Malaysia Airlines คือหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุด และนี่คือทั้งหมดของเราวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับสายการบินจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการให้แทรกเสียงภาคหรือแนะนำภาพที่ควรใช้ในแต่ละช่วง แจ้งได้นะครับ